แซบเยอะหิมะเมพิชนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วไม่แคร์ลมหนาวสวิตต้องยกให้เป็นนางแบบแถวหน้าที่ลงภาพเมื่อไหร่ต้องเรียกเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งเลยจริงๆสำหรับสาวเมย์-พิชญ์นาฎที่ต้องบอกว่าสาวคนนี้นั้นเป็นคนที่สร้างเสียงฮือฮาเวลาลงคอนเทนต์แซ่บๆได้อยู่เสมอและแน่นอนว่าเมื่อสาวคนนี้เดินทางไปท่องเที่ยวหลายคนก็คาดหวังกับความแซ่บอยู่ไม่น้อยซึ่งล่าสุดสาวเมย์ก็บอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเจ้าตัวได้ลงภาพริมสระน้ำท่ามกลางบรรยากาศสุดหนาวกับวิวเทือกเขาที่ห้อมล้อมไปด้วยหิมะแต่ความแซ่บของสาวเมย์นั้นโดดเด้งออกมากระแทกตาเลยทีเดียวทำเอาความหนาวย่านนั้นแทบจะปลิวหายด้วยความแซ่บของสาวเมย์นั้นกลบจนมิดเลยทีเดียวสมกับตำแหน่งนางแบบแถวหน้าของเมืองไทยอยู่ที่ไหนก็แซ่บได้แม้เจอความหนาวก็ไม่หวั่นจ้าขอขอบคุณภาพ IG เมพิชชี่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซ่บค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ